กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมขออนุญาตอภิปรายและอาจจะมีการซักถามให้ข้อคิดเห็น เพิ่มเติมต่อคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็ง ของพรรคการเมืองและการสร้างพรรคการเมืองให้เป็นของประชาชนนะครับ ท่านประธานครับทุกวันนี้ทุกพรรคการเมืองเขาก็ ระบุเขาก็ว่าเป็นพรรคของประชาชนอยู่แล้วนะครับ โดยที่ เก้าสิบ ปีครับปีหน้าก็ครบ เก้าสิบ ปีของการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของประเทศเรา ที่ก้าวมาและล้มลุกคลุกคลานกันอยู่ ในช่วง สี่สิบ สี่สิบ ปีแรก ก็เรียนรู้กันอยู่ระหว่างระบบเก่าระบบใหม่ระบบเก่าที่ยังบอกว่าของใหม่ยังไม่ยังไม่สมบูรณ์พอ ประชาชนยังไม่พร้อมพอแต่ในขณะที่คนที่คิดว่าระบบใหม่น่าจะช่วยได้ดีกว่าก็พยายามจะเอาเข้ามาแต่ในที่สุด การเมืองมันเป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ทุกคนก็เห็นว่า นี่แหละ คือวิธีการที่ตัวเองจะเข้าไปสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน จะเข้าไปอาสาเป็นผู้ที่จัดทรัพยากร แล้วเราก็ได้เห็นพรรคการเมือง ในรูปแบบต่างๆในอดีตที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งจนถึงปัจจุบัน ต้องถือว่าพรรคการเมืองเป็นองค์กร หรือ มีกระบวนการและกลไกที่จะไปทำหน้าที่ ที่จะเป็นผู้จัดสรรทรัพยากรให้เกิดความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่า พรรคการเมืองก็เป็นเพียงแค่กลไกส่วนหนึ่งของทางสังคม ใช่ไหมครับซึ่งสังคมมีทั้งสภาพแวดล้อมทั้งทางสังคมของตัวมันเอง ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ทั้งทางด้านวัฒนธรรม ที่เป็นองค์ประกอบแล้วก็หล่อหลอมมาให้การดำเนินการเพื่อที่จะให้ใครก็ตามที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการจัดสรรประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย จะทำหน้าที่ได้ในการใช้อำนาจได้อย่างสมบูรณ์แบบและสมประโยชน์ และในขณะเดียวกัน สภาพแวดล้อมหรือที่เราไปเรียกว่าภูมิทัศน์ที่ทุกวันนี้ทุกคนให้ความสนใจ ในศัพท์ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Ecosystem นั้น ทั้งภายในของเราเองก็มีส่วนประกอบที่สำคัญ และทั้งภายนอกที่เป็นทั้งแรงคุกคามและเป็นโอกาส จากในส่วนที่เป็นต่างประเทศต่างชาติมหาอำนาจต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเขาคุกคามพวกเรามา ไม่ใช่เพียงแค่หลังจากที่เรามีประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งแล้วเท่านั้น แต่เขาคุกคามมาตั้งแต่เรายังมีสมบูรณาญาสิทธิราชย์ด้วยซ้ำไป งั้นภายใต้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยกระผมคิดว่า กระบวนการของการที่จะทำให้พรรคการเมืองเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนั้นเนี่ย ประชาชนควรจะได้มีส่วนร่วมในการคิด ในการร่วมทำในการร่วมแก้ไขปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งแม้กระทั่งจนถึงปัจจุบัน เราก็คงยังเห็นว่าพี่น้องประชาชนยังตกอยู่ในกับดักในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจ ที่ทำให้เขาไม่สามารถจะใช้เวลามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ได้มีท่านสมาชิกได้อภิปรายไปแล้ว ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเลือกตั้ง ในระดับท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นด้านผู้แทนของท้องที่นะครับที่จะเป็น กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือแม้กระทั่งเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นทั้งอบต.และเทศบาลก็ล้วนแล้วแต่มีประเด็นในเรื่องของการซื้อเสียง มีราคา มีตัวเลขนะครับที่บอกกันอยู่ว่าถ้าเป็นพื้นที่นี้จะเป็นเท่านี้ถ้าเป็นพื้นที่นี้จะเป็นเท่านี้นะครับดังนั้นประเด็นสำคัญของการ พัฒนาความเข้มแข็งของพรรคการเมือง คง ต้องขอบพระคุณนะครับคณะกรรมาธิการที่ศึกษาในเรื่องนี้มาแล้วให้ความสนใจในเชิงเทคนิคนะครับที่จะเป็นกระบวนการเป็นกลไกเป็นกรรมวิธี เป็นวิธีการแม้กระทั่งล่าสุดที่มีการพูดถึงกันมากๆนั่นก็คือประเด็นในเรื่องของ สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการทำ มีการมีส่วนร่วมแบบเป็น primary vote หรือว่าการเลือกตั้งขั้นต้น ซึ่งพูดไปตอนนี้ผมก็เชื่อว่าคนเกินครึ่งประเทศไม่เข้าใจ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ากลไกจะเป็นอย่างไร ได้ฟังนักวิชาการอภิปราย อยู่ใน ทางสื่อทีวีบ้างอะไรบ้างนะครับก็พบว่ากระบวนการนี้ น่าจะยังไม่ได้เหมาะเลยกับสภาพแวดล้อมของวัฒนธรรม สังคมและการเมืองแบบไทย ยิ่งพอไปพูดถึงเรื่องประเด็นเศรษฐกิจด้วยยิ่งแล้วก็ยิ่งทำให้พรรคการเมืองคงไม่ได้ให้ความสนใจกับประเด็นเหล่านี้เท่าไหร่นัก สิ่งที่สำคัญที่กระผมอยากจะเห็นการศึกษาของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้ลึกและเลยไปมากกว่านี้น่าจะเป็นปัจจัยทางด้านที่กระผมได้กล่าวไปถึงก็คือเศรษฐกิจสังคมแล้วก็วัฒนธรรม ที่เกี่ยวข้องและทำให้บทบาทของพรรคการเมืองนั้นเนี่ยออกมาในรูปแบบต่างๆแน่นอนที่สุดครับพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่มีอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันนี้แม้กระทั่งพรรคที่เก่าแก่ที่สุดก็ตาม ก็ยังมีความแปรปรวนไปตามสภาพแวดล้อมแปรปรวนไปตามองค์ประกอบแล้วก็แปรปรวนไปตามสิ่งแวดล้อมที่เขา มีแรงกระทบเข้ามาไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศภายนอกประเทศก็ตาม สถานการณ์ต่างๆล้วนล้วนแล้วแต่เป็นเหตุและเป็นผลซึ่งกันและกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมอยากเห็นการศึกษาในแนวทางที่คณะกรรมาธิการใช้ ยุทธศาสตร์ชาติเป็นแนวทางหลักในการที่จะนำพวกเราไปสู่ความมั่งคั่ง มีความสามารถในการแข่งขัน มีการสร้างคน มีสังคมที่มีโอกาสและความเสมอภาค มีคุณภาพชีวิตที่ไปกับสิ่งแวดล้อมได้ดีกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และมีการปรับปรุงเรื่องระบบความสมดุลของภาครัฐที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับประชาชน ถ้าได้ศึกษาตามแนวทางของยุทธศาสตร์ชาตินี้แล้ว โดยมีแผนแม่บท ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ซึ่งในที่สุดก็ต้องไปแตะในเรื่องของแผนแม่บทอันสุดท้ายที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วที่พูดถึงล้มแล้วลุกเร็ว ซึ่งตรงนี้จะมีส่วนช่วยทำให้ องค์กรผู้ที่จะมาจัดสรร ประโยชน์ทางการเมืองให้กับประชาชน น่าที่จะสามารถ ให้ข้อคิดเห็นแล้วก็แสดงบทบาทและจุดยืนของตัวเองได้ดีที่สุด เพราะจริงๆแล้วในด้านเศรษฐกิจเป็นแนวทางที่สำคัญแม้กระทั่งตัวพรรคการเมืองเอง ที่จริงเราก็มีกองทุน พัฒนา พรรคการเมืองใช่ไหมครับที่เรียกว่าเป็นกองทุน เพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองที่กกต.ดูแลอยู่แล้วก็ดำเนินการ เท่าที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าจะมีเพียงแค่เรื่องของการฝึกอบรมในส่วนที่จะเป็นด้านพตสนะครับพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูง หรืออาจจะมีการเลือกพัฒนาส่วนอื่นๆก็ตาม ดังนั้นในการศึกษาตรงนี้อยากจะเห็นนะครับถ้าหากว่าเราจะได้เปรียบเทียบที่ถ้ากรรมาธิการได้ศึกษาในเรื่องของ primary vote มาแล้วอาจจะได้พูดถึงว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับประเทศไทยอย่างไรมากน้อยแค่ไหนเพราะจริงๆแล้วประเทศเราขณะนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมทางสังคมเศรษฐกิจและ วัฒนธรรมยังคงเป็นกับดักแล้วก็คงเป็นปัญหาที่สำคัญในเชิงการเมืองในการที่จะเราพัฒนาต่อไปดังนั้นก็คงหวังเอาไว้นะครับว่า ในเส้นทางอีกสิบห้าปีที่จะครบหนึ่งร้อยห้าปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้านั่นก็คือสองห้าแปดศูนย์ซึ่งเป็นเป้าหมายของรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบที่จะเราจะได้เห็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาตินั้นให้ปรากฏเนี่ย เราน่าที่จะมีแนวทางที่ทำให้เห็นภาพของพรรคการเมืองที่จะมีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นของประชาชนที่แท้จริงในการแสดงบทบาทตรงนี้ซึ่ง คณะกรรมาธิการอาจจะได้บ่งชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาพรรคการเมืองต่างๆได้ให้ความสนใจกับยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทและแผนปฏิรูปประเทศมากน้อยแค่ไหนอย่างไรขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ